สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้มีรถไถฟอร์ด 6610 2 เพลานะคะ มานำเสนออุปกรณ์มี หาง 6 ดันหน้า แสงกลึง ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ 355,000 บาทนะคะ หากสนใจ สามารถ ต่อรองราคาหรือโทรติดต่อได้ที่ 0650470370 0817294501 ย้ำนะคะ สนใจติดต่อ 0650470370 0817294501 ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ 355,000 บาทนะคะ พร้อมเล่มทะเบียน รถ พร้อมใช้งานเครื่องดีเกียร์ดี ยางสวยนะคะ สภาพรถพร้อมใช้งาน สนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ